ขอแสดงความยินดีกับสาวงามจากประเทศ Albania นะครับผมที่สามารถคว้ามงบนเวที Miss Earth 2023 ไปได้สำเร็จครับ ส่วนสาวไทยของเราอย่างโคล่าเบียลนะครับสามารถคว้า Miss Earth Fire ไปได้สำเร็จนะครับผมเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวนี้จ๋าจะเล่าให้ฟังครับ ล่าสุดก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการประกวด Miss Earth 2023 นะครับที่ปีนี้ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพในการจัดการประกวดนะครับ บอกเลยว่าปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับผมซึ่งสาวงามแต่ละประเทศเนี่ยก็แสดงความสามารถออกมาได้ปังกันสุดๆครับ และผู้ที่สามารถคว้ามงกุฎไปได้สำเร็จในปีนี้นะครับผมนั่นก็คือสาวงามจาก Albania นะครับผม DRITA ZIRI นะครับผมเธอเนี่ยเป็นนักศึกษานะครับผมแล้วก็เป็นนางแบบนะครับด้านการจัดการการท่องเที่ยวอายุ 18 ปีนะครับเธอเนี่ยเคยได้รับรางวัล Miss Bikini แล้วก็รองอันดับ 2 บนเวที The Miss Globe 2022 ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับผมเธอยังเป็นพิธีกรรายการทีวีนะครับเธอสนับสนุนเกี่ยวกับการให้ความสำคัญของการดูแลโลกนะครับผมแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดต่อโลก นอกจากนี้นะครับผมเธอยังส่งเสริมแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศด้วย เพราะว่าเธอบอกว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศจะสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็ต่อสู้กับความยากจนได้ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศที่กำลังอยู่คุกคามอยู่ตอนนี้นะครับผมพวกเราควรที่จะเริ่มแก้ไขกันตั้งแต่วันนี้ครับถือว่าเป็นสาวงามที่เป็นตัวเต็งมาตลอดการแข่งขันเลยนะครับผมวันนี้ก็ทำให้เธอเนี่ยสามารถคว้ามงไปได้สำเร็จครับและสาวไทยของเรานะครับผมอย่างโคล่าเบียลนะครับก็ทำผลงานในทุกๆรอบได้ดีมากๆนะครับผมจะทำให้เธอเนี่ยสามารถก้าวเข้าไปถึงนะครับผมรองอันดับ 3 คว้ามง Miss Earth Fire 2023 ไปได้สำเร็จครับและรองอันดับ 1 นะครับผมก็คือ Miss Philippines นะครับผมที่สามารถคว้ารางวัล Miss Earth Air 2023 ไปได้สำเร็จนะครับผมแล้วก็รองอันดับ 2 เป็นของเจ้าภาพครับผมเวียดนามกับ Miss Earth Water ครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจในการประกวด Miss Earth ในวันนี้นะครับผมก็คงจะเป็นคำถามรอบ Top 4 นะครับผมที่ถามเกี่ยวกับเรื่อง Fossil Fuel Phase Out ครับเกี่ยวกับเรื่องของการลดการใช้พลังงานฟอสซิลนะครับผมซึ่งคำถามเนี่ยถามประมาณว่าในการประชุม COP 28 นะครับอัลจาเบอร์นะครับผมจาก UAE เนี่ยพ่อยักษ์ใหญ่น้ำมันเนี่ยได้กล่าวว่าการที่จะบอกให้มีการเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานฟอสซิลไปเป็นพลังงานอื่นเนี่ยไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับ คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับซึ่งสาวงามแต่ละคนนะครับผมก็มีการตอบคำถามได้ตรงคำถามแล้วก็ไม่ตรงคำถามนะครับผมแต่สาวไทยของเราแล้วก็ Albania เนี่ยก็ถือว่าตอบได้ดีมากๆนะครับโดย Albania นะครับผมตอบไปว่าฉันเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากมนุษย์ที่มัวแต่คิดว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้มีผลกระทบกับโลกของเราเธออยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่าและช่วยเหลือโลกกันมากขึ้น เหมือนที่เธอมายืนตรงนี้เพื่อจะเป็นกระบอกเสียงให้กับโลกใบนี้ครับ ส่วนสาวไทยของเราก็ตอบได้ดีมากๆนะครับผมตอบว่าฉันเชื่อว่าถ้าเราสามารถเลือกให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาด แทนการใช้พลังงานฟอสซิลจะทำให้ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่จะกำลังทำลายโลก เราจะทำให้โลกของเรานะครับดีขึ้นได้โดยการลงทุนให้กับการศึกษากับทางเลือกสีเขียวและการดูแลรักษาโลกในรูปแบบอื่นๆ ที่ไม่ใช่การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ ก่อนอื่นจะต้องบอกงี้ก่อนนะครับผมว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็น topic ใหญ่ topic สำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยครับผมที่ มีการประชุมไปล่าสุดนะครับเกี่ยวกับ COP 28 ที่นครดูไบนะครับผมที่ UAE ซึ่งมีการเจรจากันอย่างเผ็ดร้อนเลยนะครับผมเกี่ยวกับประเด็นที่ประธานการประชุมคืออัลจาเบอร์จาก UAE เนี่ยเป็นเจ้าพ่อยักษ์ใหญ่น้ำมัน แสดงท่าทีที่ไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกการใช้พลังงานฟอสซิลเพื่อลดโลกร้อนนะครับผมซึ่งประธาน COP 28 เนี่ยกล่าวว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่จะบ่งชี้ว่าจำเป็นจะต้องยุติการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล เพื่อจำกัดอุณหภูมิโลกที่ 1.5 องศา การเลิกใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน แต่เป็นการนำโลกกลับเข้าสู่ถ้ำจริงๆแล้วนะครับผม Fossil Fuel Phase Out นะครับผมเป็นการเลิกใช้เชื้อเพลิง คือการที่ค่อยๆ ลดการใช้และการผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลให้เหลือศูนย์ เพื่อลดการเสียชีวิตและความเจ็บป่วยทางมลภาวะทางอากาศ จำกัดการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ และเสริมสร้างความเป็นอิสระด้านพลังงาน นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงพลังงานหมุนเวียนที่กำลังดำเนินอยู่ในตอนนี้นะครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับผมว่าเป็นปัญหาที่เป็น global issue มากๆนะครับผมสาวงามที่ตอบคำถามได้ หรือศึกษาเรื่องนี้มาเป็นอย่างดีเนี่ยถือว่าเหมาะสมกับตำแหน่ง Miss Earth จริงๆครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Albania นะครับผมแล้วก็คอราเบียของเราก็ทำได้เยี่ยมยอดมากๆครับ ถ้าทุกคนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารนางงามแบบ Exclusive ทุกวันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ให้ดีนะครับผมต่อจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังทุกสถานการณ์เลย